อ่าพร้อมยังมา เดี๋ยวอะไรที่มันไม่ใช่ครูจะกากบาทนะฮะ
ครับ
หนึ่งไม่ใช่ก่อนเลยตัวแรก สองใช่ไหม ใช่
ใช่ครับ
สามใช่สี่ไม่ใช่แล้วต่อไปนี้อะไรที่เป็นเลขคู่ไม่ใช่เพราะนั้นครูกากบาทให้หมดนะฮะที่หารสองลงตัวไม่ใช่ทั้งหมดกากบาทให้หมด โอเคไหมรู้สึกเหนื่อย <laughs> อ่ะกาไปก่อนที่เป็นเลขคู่นะครับไม่ใช่ทั้งหมด ที่เป็นเลขคู่กาไปให้หมด พวกนี้คือไม่ใช่ ที่เป็นเลขคู่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่และไม่ใช่ จริงๆมันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะ เพราะนั้นเราเราจะกาไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบฟึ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 บ แล้วก็ตรงนี้ก็กาไปเรื่อยๆที่เป็นเลขคู่ไม่ใช่ทั้งหมด เลขคู่ไม่ใช่ทั้งหมด
ครูครับเหลือเวลาสอนอีกสิบนาทีนะครับ
ได้เราทำอันนี้เสร็จแน่นอนฮะอ่ามาดู ต่อไปสามใช่เนาะห้าใช่เนาะเพราะนั้นอะไรที่หารสามลงตัว
ครับ ใช่
กาทิ้ง ท่องแม่สาม สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้า เห็นไหม
ก็คือทั้งแถบนี้กากระบาดให้หมดอะทั้งแถบเนี่ย
ทั้งแถบนี้ถูกป่ะ เพราะมันหารสามลงตัวทั้งแถบเลยถูกป่ะ
ครับ
ง่ายแล้วนี่เห็นไหมเพราะนั้นวิธีของเทราทอสเทนิสก็ไม่ใช่ยากนะ นี่ไงก็คือการทั้งแถบเพราะว่าทั้งแถบนี้หารสามลงตัว ย่อ ต่อไปห้า อะไรที่หารห้าลงตัวคือสิ่งที่มันลงท้ายด้วยห้าและศูนย์แต่ว่าศูนย์เรากาไปแล้วตอนที่ ตอนที่เป็นเลขสองถูกป่ะเพราะนั้นอะไรที่ลงท้ายด้วยห้าก็กาทิ้ง นะครับ ยี่สิบห้า สามห้า สิบห้ากาไปละ
ห้าสิบห้า
แล้วก็ ห้าห้าใช่ป่ะ แล้วก็ลงท้ายด้วยห้า หกห้า
แปดสิบห้า
แปดห้า
สิบห้าครับ
เก้าห้า ร้อยสิบห้า
หนึ่งร้อยห้า
ร้อยห้าอยู่ไหนกาไปแล้วโอเค
ไม่รู้
ต่อไปก็คือเลขเจ็ดเลขเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะ อะไรที่มันลงท้ายด้วยเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
เจ็ดสอง สิบสี่
เจ็ดสี่ยี่สิบ
เห็นไหมว่ามันเอียงนักเรียนเห็นไหมว่ามันเอียงเจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหกสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่เก้า สี่เก้าอยู่ไหนจ๊ะ นี่ เจ็ดแปดห้าหกเห็นไหมว่ามันเอียง เจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเห็นไหม
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่เจ็ดสิบสามเป็นเท่าไหร่
เจ็ดสองเป็นแปดสี่ สามเป็นแปด
เอาแปดสิบสี่บวกเจ็ด
เจ็ดสิบสามเป็นเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด แล้วเอียงลงมา เอียงลงมา เอียงลงมา หนึ่งร้อยสิบเก้าก็ไม่ใช่
เก้าสิบแปดร้อยห้าร้อยสิบสองร้อยสิบเก้า
ถูกไหม เรียบร้อยนะ
ครับ
ไม่ยากครับป่ะ อ่า ดูสิบเอ็ด
ครับแล้วก็อันเดี๋ยวนะ อันที่เป็นพวกยี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบสองสามสิบ
ที่มันคู่ๆครับป่ะ ยี่สิบสอง สามสาม ไหน สามสาม อยู่ไหน ไม่
เหมือนว่าจะกาไปหมดแล้วหรือเปล่า
ถูกกาไปแล้ว ใช่ สี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
แปดแปด
แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
หนึ่งสองหนึ่ง
ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเอ็ด
ไม่มีมันเลย อ่า ต่อไป สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหก สิบสาม สามสามเก้า
ยี่สิบหก
สามเก้ามียัง
มีแล้วห้าสองก็มีแล้ว
อ่า
หกสิบห้า
กาไปแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแปด
เท่าไหร่
เจ็ดสิบแปด กาไปแล้ว
เจ็ดสิบแปด เก้าสิบเอ็ด
อ่า เก้าสิบเอ็ด กาไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่ก็กาไปแล้ว
เก้า
กาไปแล้วหมดเลย เห็นไหม มันมีวิธีดูนะจริงๆแล้วอ่ะ
ร้อย
คือขวาแล้วก็ลงสองช่อง นะฮะ หลังจาก สิบสาม แล้วก็ สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง ยี่สิบแปด อยู่นี่ ซ้ายแล้วลงสองช่องเห็นป่ะ